เริ่มต้น เดี๋ยวจะหลับตาดูให้ว่าเป็นยังไง อัดเสียงไว้เลย นี่คือการทำนายดวงแบบเวลาเกิด ตัวเลขสุดท้าย เช่น ยี่สิบสองนาฬิกาศูนย์ศูนย์ก็คือเลขศูนย์ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบก็คือเลขศูนย์ ดูว่าแม่นแค่ไหน วันนี้เป็นการครั้งแรกที่เล่นตรงนี้นะ เริ่ม ใช้วิชาหกพยางค์ใครอยากได้วิชานี้ไหม พูดหกคำเห็นทุกอย่าง มีพี่น้องเหมือนไม่มี ความหมายก็คือ เหลือตัวคนเดียว เป็นคนเขาเรียกว่าตายยาก เลขศูนย์นะ คนจะจากไปเรื่อยๆเหมือนเราตัวคนเดียว เลขศูนย์เพราะว่าเป็นเลขศูนย์คือเลขเขาเรียกว่าอยู่คงยงคงกับพัน อ่ามีพี่น้องเหมือนไม่มีความหมายไม่ได้หมายถึงไม่รักกันนะไม่ใช่แต่หมายถึงว่าล่อยหลอและห่างและตายจากกันหรือห่างและตายจากกันคำว่าห่างก็คือ อยู่ไกลกัน และตายจากกัน ฉะนั้นคนที่มีเลขศูนย์ต้องยอมรับจุดนี้ว่า เราเหมือนกับคนที่ เป็นตัวของตัวเองและเป็นตัวของตัวเองคนเดียว มีเหมือนไม่มีจำคำนี้ไว้นะ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราอยู่ได้ชีวิตเรา อ่าดูต่อนะเลขศูนย์นะคนที่มีวันเวลาเกิดที่ตกด้วยตัวสุดท้ายของวันเวลาเกิด เช่น สิบนาฬิกาศูนย์ศูนย์ก็คือเลขศูนย์ อ่า เมียผมว่าคำแรกก็แม่นเลย นันทภาบอกแม่นจนขนลุกเอาเลขศูนย์อีกนะ เดี๋ยวจะดูให้เลย ลัคคีบอกว่าเลข ตรงค่ะ เลขศูนย์อ่าดูนะเซ็งสั่งส่องศรีสนาบอกแม่นมากเริ่ม นี่คือวิชาหกพยางค์อยากได้ไหมเรียนเลย แม่ล่าบอกว่าเลขสามแม่ล่าคือเลขสามนะถ้าเป็นแปดนาฬิกาศูนย์สามเรียกว่าสาม เลขศูนย์นะ เวลาเกิดตัวเลขตัวสุดท้าย คนเกิดเลขศูนย์เนี่ยเขาบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งมีอายุ ยิ่งไม่ลำบาก แต่อยู่ที่ความพอใจ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะรวยจนต่างกัน แต่เขาบอกว่า เคยประสบเคยพบเคยลำบากเคยทุกอย่างมาหมดแล้วแต่ชีวิตมันพลิกแล้วมันทำให้เราแบบ จะไม่ลำบากอีกไปอีกแล้วอ่ะ คนเลขศูนย์เขาเรียก